สวัสดีครับมาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกแล้วนะครับ วันนี้แม่จะทำ ทำไร
ลาบกุ้ง
ลาบกุ้งนะครับ
ใส่วุ้นเส้นปะ
อะไรนะ
ลาบกุ้งใส่วุ้นเส้นนะ
แม่บอกลาบกุ้ง ลาบกุ้งใส่วุ้นเส้นนะครับ ลาบแบบ แบบไหนอ้วนแบบอีสาน ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ไหนขอดูเนื้อกุ้งหน่อยดิ อันนี้แม่ แม่กำลังแกะกุ้งอยู่
ตัวใหญ่
อืม กุ้ง กุ้งแม่กำลังแกะกุ้ง กุ้งต้องเอาไปล้างก่อนนะครับ นะ
ปอกเสร็จก่อนไปล้างเดี๋ยวให้ดูตอนล้างเลย
ปอกเสร็จก่อน อืม เดี๋ยวจะผ่ากลางหลังด้วยแต่ตอนนี้ปอกก่อน นะครับ กุ้งสดๆนะครับซื้อมาจากตลาดนัด อืม เดี๋ยวแม่แกะ กุ้งนี่ทำไมต้องผ่าเส้นหลังมันออกด้วยวัน
ไม่รู้ต้องเอาเส้นดำๆออก
เหรอไม่งั้นมันจะมีเม็ดทรายเหรอหรือไง ขี้มันใช่ไหม
อือหือ เขาบอกเลยนะเขาผ่าตัด
เหรอ หรืออาจจะคาวหรืออาจจะขี้มันเนาะ
นะเออก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอก ให้ผ่าเอาเส้นหลัง
กุ้งโลเท่าไหร่ครับ
โลกี่บาทไม่รู้
แล้วอ้วนซื้อมาเท่าไหร่
แปดสิบบาท
อืม
เออ
อะไรกุ้งปอกมือ นะครับเดี๋ยวแม่แกะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่ก็ สิมาพาหลังบอกอ้วน
อืม
อืม
ล้างด้วย ล้าง ไป
อืม
เอามาเทนะเทน้ำนี่ให้แม่ก่อนนะ
เทน้ำเย็น
เทน้ำเย็นให้แม่ก่อน
แม่ก็พาเส้นหลังมันออกนะครับ ถ้ากุ้ง
ดูอ่ะเทใส่ไปเลย
กุ้งทะเลหรือกุ้งนี่เขาต้องพาเส้นน้ำเส้นหลังมันออกเอาน้ำเย็น
เดี๋ยวเอาขึ้นสูงๆเลย อีกอีก
เอาน้ำเย็น
อีก
ล้างเพื่ออย่างอ้วน
พอพอพอ ให้กุ้งมันฟูเด้ง
อ๋อให้กุ้งมันฟูให้มันเด้ง
ให้สะอาดให้มันกรอบ
ให้มัน อืม นี่แม่กับพาหลังจากปอกแล้วนะครับ ถ้ามีโซดาใส่ได้ปะ
ไม่รู้
เหรอแต่อ้วนล้างน้ำเย็นใช่ไหม
อืมแล้ว
มันจะได้สดชื่นนะ
แล้วแต่สูตรของคนไป
มีน้ำแข็งใส่หน่อยนะยิ่งดีนะ
อืม
อืม ไหนดูที่ผ่าแล้วดูดิ ไปยี่ไงโอ้โห
อืม
นี่นะครับที่แม่ผ่าแล้วเอาเส้นหลังมันออกอืม เดี๋ยวแม่จะผ่า
เทน้ำให้แม่ดิ ลุงบอล เทน้ำใส่น้ำ
อืม ทำไม
มันจะผิดยัง
นะครับ
เอามาก่อน
เดี๋ยวแม่จะผ่าไปก่อนนะครับ
เทน้ำใส่
แล้วแม่ก็เทน้ำเย็นลงไปอีกนะครับ อันนี้อันนี้ก็น้ำเย็นนะ
อืม
อันนั้นน้ำพาหลัง
น้ำมันก็เย็นจ้ะ
อืม
ไอ้นั่นสะอาดแล้ว ล้างสอง
ทำไมมันสีแบบนั้นอ่ะอ้วนเยี่ยวมันเหรอ
ไม่ใช่น้ำเย็นก็คือ มันกัดไขมันกัดอะไรนะกัดคราบมัน
เหรอ อ๋อ อ๋อ
เหมือนเวลาเราเอาน้ำส้มล้างใช่ไหมล่ะ
เออแต่มันสีออก
เออมันก็จะกัดความสกปรกออก
นั่นเลยนะ ล้างประมาณกี่น้ำ
สองน้ำ เพราะว่าอันนี้เราทำสุกไงเราไม่เราทำสะดุ้งอ่ะ
อืม จ้ะ อืมอืม
ถ้าเกิดเราทำแช่น้ำปลาเราก็ล้างสองสามรอบ
แล้วก็ผ่าหลังแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะ
อืม แล้วก็จะ
อันนั้นก็น้ำเย็นนะครับ นั่นนะ
แล้วเราก็จะไปสะดุ้งน้ำร้อน
อืมเดี๋ยวเราจะไปสะดุ้ง น้ำร้อนเพื่อจะมาทำ ก้อย ก้อยเนาะ
ก้อยลาบลาบ
ลาบก็ได้ก้อย ก้อยดี
ลาบ ลาบ ลาบถ้าเกิดก้อยมันใช้กับอันดิบไม่ใช่เหรอ
เหรออ๋อก้อยต้องดิบใช่ป่ะ ก้อยสุกเนาะ โอเคครับลาบ
แล้วแต่ แล้วแต่
แต่ผมตั้งชื่อให้ว่า
ลาบก็ได้
ก้อยกุ้งแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวแม่จะก้อยแบบอีสานนะครับ เดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวไปลวกก่อน โอ้ เอากระน้ำกุ้งมาสะดุ้งน้ำ น้ำเดือด บ๊บบ๊บ เอากุ้งมาสะดุ้ง อืม สะดุ้งน้ำนะ
ไม่ สุกแล้วมั้ง ตอนนี้นะ
จ้ะ
สวย
แป๊บเดียวครับกุ้งมัน สุกง่ายเนาะ
อืม
ปิดไฟดิที่รัก
ไม่วุ้นเส้นไง
อ๋อวุ้นเส้นเดี๋ยววุ้นเส้นครับ อืม อืมสีสวยมาก ดูเนื้อกุ้ง โอ้ย นะ
ฮะ
เนื้อกุ้งโคตรสวยเลยนะ
เออก็ล้างน้ำเย็นไง
อืมล้างน้ำเย็น
ก็
มันจะไม่ออกเหลืองมากนะ
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวแล้วก็วุ้นเส้นลงนิดนึง ให้มันอ่อนครับ ได้ยัง
ไม่ได้
เหนียวเหนียวแล้วแล้วก็เอาขึ้น ขึ้นใส่โน้นเลยใส่กุ้งเลย ลาบใส่วุ้นเส้นด้วยนะ นี่นะครับ ลาบทะเลใส่วุ้นเส้น คล้ายๆยำครับ แต่เราจะใส่ข้าวคั่วด้วยมันก็เลยจะกลายเป็นลาบ เป็นก้อยไป เนาะ เป็นลาบเป็นก้อยทางอีสานเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงครับ
ต้มหมู
เดี๋ยวแม่มีทีเด็ดครับ
หมูสับ
ใส่หมูสับนิดนึง
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
หมูสับมันเหลือจากในตู้เย็น ที่ทำ เอ่อ
ใส่ยัดไส้
ปลา
ปลาหมึกยัดไส้
ปลาหมึกยัดไส้มันเหลือนิดเหลือก้อนหนึ่งครับ
ปิดฝาไว้แป๊บนึงครับ
อืมปิดฝาไว้นิดนึงเดี๋ยวแม่จะลวกมาใส่ กับลาบนะครับ
เดี๋ยวไปไปเตรียมไว้นั่นรอ
ดู อืมครับผม แม่ก็มาเตรียมเครื่องรอนะครับ ก็มีใบมะกรูด นี่นะครับ กุ้งกับวุ้นเส้นนะครับ นุ่มๆวุ้นเส้นนุ่มๆ แม่ก็หั่นมะกรูด ก้อยมะนาวเหรอที่รัก
อืม
อืม
ใส่มะนาวได้ไหม
ก้อยก็ต้องใส่มะนาวครับ เอ้ยก้อยบาง บางทีเขาก็ไม่ใส่มะนาวนะ
อ๋อไม่ใส่มะนาวแล้วเป็นก้อยได้ไง
เหรอไม่รู้ดิ
เป็นก้อยเป็นลาบก็ใส่มะนาว
เป็นเมนูกับแกล้มนี่สุดยอดเลยครับ
ในห้างก็มีนะเว้ยปลาลาบวุ้นเส้นไม่เคยกิน
เหรอ
ตอนนั้นที่อ้วนไปกินกับยายแนน
อืม
ถ้าคุณไม่ชอบยำเขาก็ใส่
แม่ก็โรยไปนะครับ แล้วแม่ก็หั่นหอมหัวใหญ่ หอมอะไรนี่อ้วนหอมแขกเหรอ
โอเค
หอมแขกนี่สุดยอดนะใส่
ใส่ออมนะ
อืม แต่มันแสบตาชิบหายผมไม่ค่อยชอบตอนมันแสบตา
เดี๋ยวมันเสร็จ
แต่ผมชอบกินนะครับพวกหอมพวกกระเทียมเนี่ย เขาบอกว่ากินกระเทียมวันละสามกีบสี่กีบเนี่ย สุขภาพดี มันช่วยหลายโรคครับ กินหอมก็ แก้โรคหืนหอบนะไม่รู้เลย ผมก็กินนะ แม่ก็หั่น หั่นผักไว้รอนะครับวันนี้เราไม่มีไม่มีผักอะไรใช่เปล่าที่รัก
อืมไม่แค่นี้
มีแค่นี้ครับ พอแล้วมั้งหอม
พอ
อืม เยอะแล้ว แม่ก็จะมายำนะครับ
ใส่น้ำ น้ำมะนาว
อันนี้หมูที่ แม่
น้ำมะนาวนั่นนี่
แม่มาเอามาเสริม
รู้ไหม
อันนี้น้ำมะนาวแม่เติมน้ำมะนาวเข้าไปแล้วแม่ทำน้ำยำ
น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวไปเลย
โอ้ น้ำปลา
ช้อนครึ่ง
น้ำมะนาวใส่ไปเท่าไหร่คะ
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่ง แล้วก็ พริกผง มีพริกสดก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็มีพริกสดแต่ขี้เกียจโขก
นี่ลาบเขาก้อยลาบเขาใส่นี่ใส่พริกอันนี้
แม่ อืม อ๋อลาบ ก้อยพวกก้อยนี่เขาต้องใส่พริกผงใช่ป่ะ
เออ
อ๋อ
เราจะไปใส่พริก
ไม่ใช่ยำเนาะ
ถ้าถ้ายำหนูจะใส่พริกลาบ
ป้าก็ลืมไป ที่ขาดไม่ได้ มันต้องอันนี้ครับ อืม เขาคั่ว แม่ก็ นี่ครับใส่หอม ลงไป ผักอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับอย่าว่ากันนะครับ อืมผักอาจจะไม่ครบถ้วน ใส่ชูรส อือหือหอมครับ อือหือ
หอมปะ
หอมมาก
ใส่พระเอกลงไป
ใส่นี่สูตรเด็ดของเรา ที่รอมานาน คลุกเคล้าเข้ากัน
ใส่หมูสับลงไป
ใส่หมูสามชั้นลงไป
หมูสับ
โอ้หมูสับ
หมูสามชั้น
อลังการครับ นี่ครับอลังการมาก อือ ลาบกุ้งนะครับ ก้อยกุ้ง สูตรไผ่ก็สูตรไผ่นะครับมาจำเจอสูตรผมนี่ สูตรแม่มะลินี่ รับรอง อร่อยถูกปากครับ
เหมือนยำไหมอะปะ
เหมือนยำค่ะ
แต่ว่าน่ากินกว่าเนาะ
อืมเพราะ
ไม่มีผัก
ถ้ายำเขาไม่ใส่ข้าวคั่วเราใส่ข้าวคั่วเราก็ต้องเป็นก้อยเป็นลาบไป
ลาบ
อาหารอีสานนะครับ ดัดแปลงมานะครับอย่าว่ากันนะครับ คนอีสานบ้านเรา แม่โอ้โห อร่อยไหม
อืม ขาดน้ำปลาไปหน่อย
ขาดน้ำปลาแม่บอกขาดน้ำปลา ใส่น้ำปลาไป
มะนาวด้วย ขอมะนาว
มะนาว โอ้โห
ไม่เปรี้ยว
มะนาวหน้าแล้งนี่ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ครับ อืม
ใส่เกลือ พี่คิดว่าใส่น้ำปลาใช่ปะ
จ้ะ ก้อยกุ้งมันจะออกคล้ายๆยำนะครับ
หวานหวาน ทานเนื้อกุ้ง
ไม่เผ็ดแม่ก็เติม พริกลงไป กับแก้มนะครับอย่าคิดมากนะครับกับข้าวก็ดีนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้น้ำลายแตกเลยครับ ได้เบียร์สักขวดนะ ชื่นใจ นิ้วหลุดครับ วงเล็บว่านิ้วหลุดอ่าแม่ชิม อืม แต่สะใจ
อืม
อืมโอเคใช่ป่ะ นี่ครับ
นิดนึงเติม
โอ้โหแม่ก็เติมน้ำปลาอีก
กุ้งมันหวานนะ
เหรอมันหวานเลยว่าใส่น้ำปลา
เออ ไม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
อืมอร่อย น่าอร่อย
เอาไม่เอาจานมา
ใส่จานนี่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มแต่งหน้า
นี่นะครับแม่ก็มา จัดจานสวยๆสำหรับ ลุงขี้เมา <laughs> อือหือ ก้อยกุ้งวุ้นเส้นเนาะเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าก้อยกุ้งวุ้นเส้น ทำง่ายๆสไตล์แม่มะลินะครับ อย่าไปเลียนแบบใครครับทำแบบสูตรของเราอร่อยก็บอกว่าอร่อยครับ ตามสไตล์ของเรา เอาพริกโรยหน้าเลยที่รัก กัดกรุบๆเลย นี่ สุดยอด ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ ก้อยกุ้งวุ้นเส้นขอบคุณครับ